วงการบันเทิงแฟนๆแห่เมนนางเอกดังสุดทนออกมาฟาดแรง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันทำนางเอกสาวมากความสามารถ ขวัญอุสามณี ไวทยานนท์ ถึงกับทนไม่ไหวออกมาแชร์ข่าวหัวข้อรัฐเก็บภาษีขายหุ้น และยอดผู้ติดเชื้อวันนี้ แปด กรกฎาคม หกสิบสี่ พบยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดพันห้าสิบแปด รายเสียชีวิตเพิ่ม เจ็ดสิบห้า ราย พร้อมกับระบุข้อความว่า ทำไมทุกวันเราไม่เคยได้ยินว่าคุณทำอะไรให้กับประชาชนบ้างเลย ส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชน และเศรษฐกิจ มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพเป็นธรรม ไม่เคยอ่านอะไรแล้วสะเทือนใจแบบนี้เลย ส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขัน สนับสนุนการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน เราอยู่ประเทศเดียวกันใช่ไหมทำไมไม่ช่วยส่งเสริมธุรกิจหรือส่งเสริมให้คนมีสัมมาอาชีพ หรือองค์ความรู้อะไรที่ส่งเสริมศักยภาพของประชาชนในสถานการณ์ปัจจุบัน หรือเศรษฐกิจ หรือบุคลากรที่เป็นหน้าด่านทำให้ปกป้องและดูแลประเทศนี้ก่อนไหม ทำให้บ้าง ปกป้องประชาชนบ้างท่ามกลางคนดังวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก